สองสามวันนี้ใครที่ตั้งใจปฏิบัติ ก็จะพบว่า มันมีสิ่งรบกวน เรียกว่าตลอดทั้งวันก็ว่าได้ สิ่งรบกวนอย่างแรกนะก็หนีไม่พ้นความง่วง ทำไมมันถึงง่วงทั้งที่นอน กลางคืน ได้เต็มที่ ความง่วง ระหว่างการปฏิบัติ ตั้งแต่เช้าจดเย็นเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องของกายนะ มันเป็นเรื่องของใจแทบจะล้วนๆเลย ที่ง่วงก็เพราะว่า สิ่งเร้าที่ เราคุ้นเคย ก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ย มันลดน้อยถอยลง ก่อนที่เราจะมาที่นี่เนี่ย ไม่ว่าที่บ้านหรือที่ทำงาน เราจะไม่สังเกตว่า มันมีสิ่งเร้า แทบทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็น งานการ การพูดคุยกับคนรู้จัก ข้อความทางโทรศัพท์มือถือ หนังหรือเพลง หรือเกมที่เรา เล่น รวมไปถึงอาหารการกิน อยากกินอะไรก็ไปหามากิน อยากดื่มอะไรก็ไปหามาดื่ม พวกนี้มันเป็นสิ่งเร้านะ ที่มันปลุกให้ใจมันตื่น เร้าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แล้วก็ไปส่งผลต่อใจ แต่พอมาอยู่นี่เนี่ย สิ่งเร้าที่ว่ามันก็จะลดลง ยิ่ง โทรศัพท์มือถือไม่ได้ใช้ ไม่มี ข้อมูลข่าวสารข่าวคราวที่จะมากระตุ้นจิตกระตุ้นใจ ให้เกิดความ โมโหความเครียด ไม่มีเพลงไม่มีหนังมากระตุ้นให้เกิดความยินดี ความตื่นเต้นเร้าใจ แถมไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ยังต้องอยู่กับตัวเอง เป็นส่วนใหญ่ วิถีชีวิตที่มันไม่มีสิ่งเร้าหรือถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันมีนะแต่มันน้อยใจที่มันถูกปลุกให้ตื่น ตลอดทั้งวันหรือบางทีก็ไปถึงดึกๆเนี่ย พอไม่มีสิ่งเร้ามันก็จะเริ่มง่วงแล้ว แม้เรายิ่งเราปฏิบัติ ทำสิ่ง ซ้ำเดิมหรือว่าซ้ำซาก ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ ยกมือก็ กลับไปกลับมา สิบสี่จังหวะทนเท่านั้นเอง เป็นชั่วโมงหรือไม่ก็เดินกลับไปกลับมา ไม่มีสิ่งใหม่ๆที่จะกระตุ้นจิต เร้าใจให้ตื่น มันก็เลยเกิดความง่วงนะเรียกว่าถีนมิทธะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราตระหนักว่าความง่วงเป็นธรรมดา มันแสดงให้เห็นว่าชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ยมัน เต็มไปด้วยสิ่งเร้า ซึ่งก็ไม่ใช่ดีนะเพราะว่าพอเร้ามากๆใจก็เหนื่อย บางทีจะหลับก็ไม่ได้หลับเพราะมันตื่น แล้วควบคู่กับความง่วงแล้วคือความฟุ้งนะ สลับกัน ที่ฟุ้งเนี่ยก็เพราะ หลายสาเหตุนะ ก่อนมาเนี่ยมันมีอะไรให้ทำให้จดจ่อให้ใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการไม่ว่าจะเป็นสิ่งเสพ เวลาเราทำงานใจแล้วก็ จดจ่ออยู่กับงาน เวลา เช็คข้อความทางโทรศัพท์ใจแล้วก็จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เห็นทางตา หรือได้ยินทางหู แม้แต่เวลาคุยกับเพื่อนเนี่ยเออใจเราก็จดจ่ออยู่กับข้อความ ที่เพื่อนพูดคุย จิตมันมีที่เกาะ และส่วนใหญ่ก็เป็น สิ่งที่น่าเกาะด้วย มีอะไรให้ทำจิตมันก็เลยไม่ค่อยแส่สาย ไม่ค่อยทะเลถลายมีบ้าง อาจจะมีบ่อยแต่ว่าก็ไม่นาน เพราะเรามีอะไรให้จิตมันทำมีอะไรให้จิตจดจ่อโดยเฉพาะสิ่งที่ชอบ มีอะไรให้จิตได้เสพ แต่พอมาอยู่นี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้จิตได้จดจ่องานการก็ไม่มี พอจิตไม่มีที่เกาะมันก็เลย ฟุ้งเลยนะ เรียกกระเจิดกระเจิง อันนั้นก็เหตุผลหนึ่งละ อีกเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่า จิตพอมันง่วงเนี่ยมันก็พยายามที่จะ หาสิ่ง มากระตุ้นมาเร้าใจ ไม่มีสิ่งกระตุ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายมันก็ หาสิ่งเร้าทางใจ ถ้าปฏิบัติไปนานๆเนี่ยบางที มันไม่รู้จะปรุงอะไรขึ้นมามันก็ขุดของเก่า ออกมานะ เรื่องราวเก่าๆความทรงจำในอดีตที่ย้อนถอยหลังไปถึงตอนวัยเด็ก บางทีมันก็ขุดขึ้นมานะ เพราะว่า จิตมันอยากจะเสพนะ เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่ได้มันก็เสพ ความคิด ความทรงจำเก่าๆขุดขึ้นมาเนี่ยหลายคนเนี่ยพอปฏิบัติไปนานๆเนี่ย มันไม่มีเรื่องใหม่ๆเข้ามามันก็จะหาเรื่องเก่าๆเอามา บางคนนึกไม่ถึงนะว่าความทรงจำในวัยเด็กตอนขวบสองขวบนี่ ไม่ได้หายไปไหน มันออกมา เป็นฉากๆเลย ขณะที่ปฏิบัติ อันนี้ส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นกับคนที่ปฏิบัติหลายวัน แต่ใหม่ๆนี่มันก็จะหาเรื่องคิด ไม่ก็หา เอางานที่ยังค้างคาอยู่มา มาขบ มาปรุง อันนี้ก็เหตุผลว่าทำไมเนี่ย ปฏิบัติยังมีความฟุ้งมากแล้วคนบอกโอ้โหมัน มันฟุ้งกว่าตอนที่ไม่มาปฏิบัติสิ ทั้งที่มาปฏิบัติเพื่อจะหาความสงบแต่ทำไมมัน กลับสงบน้อยกว่า หรือกลับ ว้าวุ่นมากกว่า ตอนที่ไม่มาปฏิบัติ นี่ก็ธรรมดานะ อย่าไปวิตกกังวลกับมันมาก บางครั้งเนี่ย การปฏิบัติการเจริญสติมันก็ไม่ต่างจากการทำความสะอาด ความทำความสะอาดบ้าน บ้านที่ปล่อยให้ฝุ่นมาเกาะ บางทีเป็นเซนเลยนะฝุ่นเกาะเนี่ย บ้านไหนที่รกร้าง หรือว่าห้องใต้ดิน ใต้ถุนนี่มันรกร้างนี่พอเราปัดกวาดทำความสะอาดนี่ เกิดอะไรขึ้นนะมันฟุ้งเลยนะ ถ้าเราบอกว่าฟุ้งมากสู้ไม่ไหว เลิกปัดเลิกกวาด ห้องมันก็ สกปรกเหมือนเดิม จะให้มันสะอาดปัดกวาดให้ หมดจดเนี่ยมันก็ต้องยอม ที่จะเจอฝุ่นฟุ้ง ใจของเราเนี่ยที่ผ่านมามัน เหมือนกับ ห้องหรือว่า ชั้นใต้ถุนนะ ที่ปล่อยให้ฝุ่นเกาะจนเกลอะกรัง มันเป็น ขยะอารมณ์นะที่สะสมมา พอเราจะ ปัดกวาดให้มันสะอาดเนี่ยมันก็เลย ฟุ้งกระจายหมดเลย แต่ถ้าเราทำไปสักพักทำไปเรื่อยๆเนี่ย อาการฟุ้งก็จะลดลงแล้วก็ บ้านหรือว่าชั้นใต้ถุนก็จะสะอาดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าท้อถอยนะ อย่าท้อถอย แล้วเพราะเหตุนี้พอเราปฏิบัติไปได้ ต่อเนื่องเนี่ยพอถึงวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ย จะเริ่มดีขึ้น เพราะว่าจิตมันเริ่มปรับตัวได้ จิตก็เริ่มละเอียดอ่อน จะไม่ง่วง จะไม่เสื่องซึมเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยรอบตัวเราก็มีสิ่งเร้าอยู่ แต่ว่ามันไม่ เอะอะโครมคราม ไม่หวือหวา เหมือนกับ ชีวิตในเมือง มันก็มีสิ่งเร้าอยู่นะ เสียงลมเสียงนก เสียงไก่ พอจิตเราเริ่มประณีตขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มไวต่อสิ่งเร้าพวกนี้ แล้วมันก็จะตื่น ตื่นได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง กาแฟ หรือว่า โทรศัพท์มือถือ จิตมันจะเริ่มละเอียดอ่อนขึ้น แล้วก็ไวต่อสิ่งเร้า นั้นพอปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็จะเริ่มสว่าง เช่นเดียวกันความฟุ้งซ่านก็จะลดลง แต่ถ้าหากว่าไปบังคับจิตนะ ไม่ให้คิดนะ มันก็ยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่ ไอ้จิตนี่ก็แปลกนะยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ถึงแม้ว่า ความคิดหลายความคิดพอมันผุดขึ้นมาแล้วเราไป ไปเบรกไปห้ามมัน ดูเหมือนมันหยุดนะ แต่จริงเนี่ยมันหลบใน มันหลบในนะ พอเราเผลอเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะพรั่งพรูออกมาฟุ้งกระจายเลย คือมันจะเกิดขึ้นตอนใกล้จะนอน พอใกล้จะหลับเนี่ยโหบางคนเนี่ย มันมีความคิดสารพัดผุดขึ้นมามากมายจนนอนไม่หลับเลยทั้งที่ตอนกลางวันเนี่ยแทบไม่มีความคิดเลย มันจะมีถึงจุดหนึ่งนะคนที่ชอบกดข่มความคิดเนี่ย พอทำไปทำไปความคิดมันหายไปเลยนะ จนเราแปลกใจมันหายไปไหน ทำไมไม่มีความคิดมาเลย ไม่ใช่ว่าเราหลุดพ้นนะที่จริงเนี่ยมัน ความคิดนี่มันนัดกันนะมันนัดกันซุ่มซ่อนหลบใน ตอนที่เราตรวจตาอยู่มันก็หลบ แต่พอเราจะหลับมันก็ พากันพรั่งพรูออกมา จนนอนไม่หลับแบบนี้ไม่ดีนะ ทำสบายๆอย่าไปกดข่มความคิด และพยายามใช้กายให้เป็นประโยชน์ การปฏิบัติเจริญสติทำความรู้สึกตัวเนี่ย ต้องอาศัยกายมากเลยนะ อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ย เราต้องใช้กายในการเดิน ในการยกมือสร้างจังหวะ แล้วต่อไปเราก็ฝึก การเจริญสติจากการใช้กาย ในทำในการทำกิจต่างๆเช่นอาบน้ำถูฟันกินข้าว ล้างจานซักผ้า เราใช้กายเนี่ย เพื่อฝึกสติ เพื่อสร้างความรู้สึกตัวเกิดขึ้นกับใจ แต่ไม่ได้ใช้กายเพียงแค่ให้มันเดินไปเดินมาหรือเพื่อยกมือไปยกมือมาหรือตามลมหรือให้หายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นนะ เราใช้กายเนี่ยเป็น เป็นบ้านของใจด้วย ใจเนี่ยถ้าหากว่ามันไม่มีไม่มีบ้านไม่มีที่ตั้งนะมันก็จะ เหมือนกับคนจรจัดเนี่ยมันก็จะเที่ยวทะเลถลาย ใจเนี่ยมันต้องมีที่ตั้งนะ แต่ก่อนเราให้จิตมันมาตั้งอยู่ที่งานการ หรือไปจดจ่ออยู่ไปจดจ่อที่เสียงเพลงมันก็สงบได้ แต่นั่นเป็นสิ่งภายนอก เรามาฝึกให้กายเนี่ยมาเป็นที่ตั้งของใจ จะเริ่มเป็นบ้านของใจก็ได้ เพราะถ้าไม่มีที่ตั้งไม่มีบ้านมันก็จะเหมือนกับ คนที่ไม่มีหลักแหล่ง เที่ยวเตะทะเลถลาย แต่ถ้าพอมีบ้านมีหลักแหล่งก็เริ่มอยู่เป็นที่เป็นทาง ดังนั้นการ เจริญสติเนี่ยเราจะให้ใจนี่มาอยู่กับกาย หางานให้จิตทำด้วยการให้ใจนี่มาอยู่กับกายคือมารับรู้กาย แต่ไม่ใช่บังคับนะใหม่ๆบางคนเนี่ยจะใช้วิธีบังคับ จับจิตมาให้มากด จดจ่ออยู่กับกายอันนั้นก็ไม่ถูกนะ เราเรียกว่าเพ่ง ไอ้การที่จะไป บังคับจิตให้เพ่งอยู่กับกาย เพื่อให้มันรู้กายเนี่ยอันนั้นก็ จะเกิดปัญหาเพราะว่าจิตไม่ชอบบังคับ จับมันไปเพ่งอยู่ที่กายเนี่ย มันจะเหนื่อยเพราะมันจะสู้ แล้วพอเราเผลอพอเราเหนื่อยอ่อนพอเราจะจะนอน มันก็ หนีเลยนะ ฟุ้งทะเลถลายกระเจิดกระเจิง เราค่อยฝึกนะให้ ให้ใจเนี่ยมีงานทำโดยการที่มาอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะถ้าไม่มีงานให้จิตทำเนี่ยมันก็ฟุ้งซ่านได้ง่าย เหมือนกับลิงนะลิงเนี่ยถ้าไม่มีอะไรทำมันก็จะกระโดดกระโดดโลดเต้นไปตามกิ่งไม้ กิ่งต่างๆ พอให้อะไรมันทำเนี่ยเออ มันก็สนใจอยู่กับสิ่งนั้น หรือเด็กก็เหมือนกันนะเด็กเนี่ยที่เล่น ซุกซนเนี่ยพอให้ ให้เด็กทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะเป็นของเล่นให้เด็กมัน สนใจจดจ่ออยู่ก็เด็กก็จะเลิกซุกซน ใจก็เหมือนกันนะเราก็หางานให้จิตทำด้วยการมาอยู่กับกายมารู้กาย รู้ว่ากายกำลังทำอะไร บางทีใช้คำว่ารู้สึกนะรู้สึกว่า เวลากายยกมือก็รู้สึกว่ามือยกเวลา กายเดินก็รู้สึกว่าเท้าขยื่นตัวขยับ และถ้าว่าเรา มีความรู้ มีความรู้กายรู้สึกว่ากายทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเรา รู้สึกตัวแล้วนะ กายนี่มีประโยชน์อย่างนึงคือเป็นตัวชี้วัดว่าเรารู้สึกตัวหรือเปล่า หลายคนสงสัยว่าฉันรู้สึกตัวหรือไม่ เห็นครูบาอาจารย์พูดถึงความรู้สึกตัวรู้สึกตัวนี่เรารู้สึกตัวหรือเปล่า ตัวที่มันจะชี้ว่าเรารู้สึกตัวหรือไม่ก็คือว่าเรารู้กายไหม เวลา ตัว เวลายกมือ ขยับมือไปมา เวลาเดินกลับไปกลับมาเนี่ยมันมีความรู้กายไหม ถ้ารู้กายเมื่อไหร่ก็แสดงว่ารู้สึกตัวแล้วล่ะ เพราะจะรู้กายได้ใจต้องอยู่กับเนื้อกับตัว ดังนั้นความรู้กายหรือความรู้สึกที่กายเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้นะ ว่าเรารู้สึกตัว ถ้าไม่รู้ไม่รู้กายเมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่าไม่รู้สึกตัวแล้ว เช่นยกมือไปยกมือมา แต่ไม่รู้เลยนะว่ากำลังยกมือเพราะว่าใจลอย คิดโน่นคิดนี่ เดินไปเดินมาแต่ไม่รู้สึกเลยนะว่าเดิน เพราะใจลอย อันนี้แสดงว่ามีสติแล้ว แต่ทันทีที่เรารู้สึกว่ากายเคลื่อนไหว อันนี้แสดงว่าเรา มีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นแล้วเพราะตอนนั้นใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวใจอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อไหร่ก็รู้สึกตัวเมื่อนั้น ดังนั้นการปฏิบัติเนี่ย เรื่องกายการรู้กายเป็นจึงเป็นขั้นตอนสำคัญ ของการ เจริญสติการทำความรู้สึกตัว ทั้งในแง่ของการหาที่ตั้งให้กับใจ เป็นการหางานให้ใจทำแล้วก็เป็นตัวชี้ ตัวชี้วัดบ่งชี้ว่าเรารู้สึกตัวหรือเปล่าหรือว่าใจอยู่กับเนื้อกับตัวไหม แล้วคราวนี้พอเราเจริญสติไป ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย บางทีใจลอยนะ คิดโน่นคิดนี่แต่ไปเดี๋ยวเดียวมันรู้สึกว่าตัวขยับเท้าขยื่น หรือรู้สึกว่ามือกำลังขยับ มันรู้สึกขึ้นมาเองนะ ตรงนั้นแหละที่จะทำให้ ใจกลับมารู้สึกตัว บางทีใจมันต้องมีอะไรมาสะกิดนะ เวลาใจลอย หรือใจหลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์เนี่ย ถ้ามันมีตัวช่วยสักหน่อยเนี่ยคือตัวที่มาช่วยสะกิดให้จิตเนี่ยมันเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ย เราจะได้สติ เราจะมีสติได้เร็ว และสิ่งที่เป็นตัวช่วยให้ ใจเนี่ยกลับมามีสติมีความรู้สึกตัวได้เร็ว หลุดจากความหลงออกจากความหลงได้เร็วเนี่ยก็คือความรู้สึกทางกาย มันคล้ายๆกับเวลาเราใจลอยนะ คิดโน่นคิดนี่ แล้วจู่ๆมีคนมาแตะมือเรา มีคนมาจับไหล่เรา หรือมีคนมาแตะหลังเราเบาๆเท่านี้แหละนะใจที่มันลอยไปอดีตไหลไปอนาคตกลับมาเลย กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เรียกว่าอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ อันนี้เพราะอะไรเพราะการสะกิดทางกาย หรือความรู้สึกทางกายมันไปสะกิดใจที่มันกำลังลืมตัวให้กลับมารู้สึกตัว แต่ว่าเราไม่ต้องรอให้มีใครมาสะกิดเรานะไม่ไม่ต้องรอให้ใครมามาสัมผัสเรา ไอ้การเดินของเราการยกมือสร้างจังหวะนี่แหละที่มันจะเป็นตัวช่วย ช่วยกลับมารู้เนื้อรู้ตัวเพราะมันเหมือนกับว่า ไอ้ความรู้กายเนี่ยมันมา มาสะกิดใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเมื่อมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะระหว่างความรู้กายกับการที่ใจมีสติมีความรู้สึกตัว ในด้านหนึ่งเมื่อ เรามีความรู้สึกตัว ใจอยู่กับเนื้อกับตัวเราก็รู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวที่กายหรือเราเรียกว่ารู้กาย รู้สึกตัวก่อนจึงค่อยมารู้กาย แต่ต่อไปต่อไปเนี่ย ความรู้กายเนี่ยมันจะทำให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาได้เร็ว เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยโดยอาศัยกายนี่มันสำคัญมากเลย นอกจากการที่เราอาศัยกายเป็นครูอย่างที่พูดเมื่อวานแล้วเนี่ย กายนี้มันก็ยังมีประโยชน์ ในการฝึกจิต นะไม่ใช่มีประโยชน์ในแค่ในแง่ที่ว่า พา ให้เราเคลื่อนไหวไปมาเดินกลับไปกลับมา ยกมือกลับไปกลับมาเท่านั้นนะ แต่ว่ามันยังมีประโยชน์อย่างอื่นได้อีกหลายอย่าง ซึ่งล้วนแต่เป็นไปเพื่อทำให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา เรื่องแต่การทำให้ใจเนี่ย มีที่ตั้งมีบ้าน ไม่ระเหเร่ร่อน ทำให้ใจมีงานทำ แล้วก็ทำให้ มีตัวบ่งชี้ว่าตอนนี้เรารู้สึกตัวอยู่หรือเปล่า รู้กายเมื่อไหร่ก็แสดงว่ารู้สึกตัวเมื่อเมื่อนั้นแหละ ไม่ต้องไปคลำหาที่ไหนความรู้กายมันจะบอกเรา แต่ต่อไปความรู้กายมันช่วยทำให้ใจที่มันหลง ใจที่ลอยใจที่ ไหลเข้าไปในความคิดมันกลับมารู้สึกรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา เป็นตัวช่วยที่สำคัญการปฏิบัติเนี่ย การเจริญสติเนี่ย สำหรับผู้ใหม่มันต้องอาศัยตัวช่วยเยอะนะ ตัวช่วยส่วนหนึ่งคือเป็นสถานที่นะสถานที่ที่ ไม่มีเสียงอึกทึก ไม่มีความวุ่นวาย แล้วก็ไม่มีสิ่งที่จะมาแย่งเวลาของเราจากการปฏิบัติคือให้เราปฏิบัติได้เต็มที่ ไม่ต้องทำงาน มีเวลาให้การปฏิบัติ ไม่มีคนมาชวนคุย มีอะไรอยู่กับตัวเองมากๆไอ้พวกนี้มันเป็นตัวช่วย และตัวช่วยที่สำคัญก็คือกาย กายที่ เอามาใช้เป็นเครื่องฝึกจิต กายที่เอามาเป็น ตัวบ่งชี้ว่าเราปฏิบัติ ได้ก้าวหน้าเพียงไหนแล้วก็ ยังเป็นตัวที่ช่วยเตือนสติหรือสะกิดใจให้กลับมารู้เนื้อรู้ตัว พวกนี้เราใช้เป็นนะมีประโยชน์มากเลย มันไม่ใช่แค่ทำตามรูปแบบนะแต่ว่ามันมีความหมายของมัน งั้นเรื่องกายกับใจเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ แยกจากกันไม่ออกนะ การฝึกกายการใช้กาย เพื่อฝึกใจ ใช้ให้เป็นนะใจเราก็จะเจริญเติบโตมีสติมีความรู้สึกตัวได้ไว